สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายวายเรื่องเกิดใหม่มาเพื่อร้าย เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม หรือกดปุ่ม Super Thanks ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ สี่สิบแปด พวกเขาล้วนอึ้งไป หลังจากนั้นจึงรีบร้อนขึ้นไปบนเวที จิงเซียงผลักชีหวาออกไป เจ้าเด็กนั่นถึงจะเตี้ยแต่ก็กลมป้อม บนร่างยังมีอาวุธลับอยู่นับไม่ถ้วนจึงทำให้ตัวค่อนข้างหนัก แต่ว่าจิงเซียงร้อนรนเกินไป จู่ๆก็มีพละกำลังมหาศาลจนผลักคนผู้นี้ไกลออกไปหลายก้าว ส่วนเศษสุดท้ายล้มก้นจ้ำเบ้าลงกับพื้น สีหน้ามึนงงเล็กน้อย จิงฝานเดิมทีจ้องมองเงาร่างอาวหรานตีลังกาอย่างสง่างาม วรยุทธ์ของหวาวาชีธรรมดายิ่ง แต่อาวุธลับก็มากมายจนทำให้ป้องกันได้ไม่หมด หากอาวหรานปะทะกับเขาตรงๆ ทีละหมัดทีละขา การจะจัดการล้มเขาลงภายในไม่กี่วินาทีนั้นไม่ใช่ปัญหาเลย แต่พอมีอาวุธลับเข้ามา อาวหรานก็จำเป็นต้องหดมือหดขา หนุ่มน้อยขายาวแขนยาวถือกระบี่หนึ่งเล่ม ชุดสีฟ้าปลิวไสวอยู่กลางอากาศ เส้นผมสีดำราวกับขนกระวาดลวดลายอย่างอิสระ กลายเป็นเหมือนภาพเขียนอันงดงาม ปลิวไสวล่องลอยไปพร้อมกับร่างอันผอมเล็กของหนุ่มน้อย จิงฝานไม่รู้ว่าอาวหรานไปได้ยินแผนการของจิงเหวินซานมาจากที่ใด หวาวาจิวก็แค่พวกขยะที่เป็นวิชากู่ นิดหน่อยเท่านั้น จิงเหวินซานคิดว่าไปหาเจ้าพวกนี้มาแล้ว จะสามารถทำให้ตนถูกกูเล่นงานจนเป็นบ้าได้อย่างนั้นหรือ ตระกูลหวะ หาวาจิวใช้แซ่ว่าหวาหวา สมาชิกในตระกูลมีน้อยมาก ตอนนี้ยังไม่ได้ครอบครองดินแดนส่วนไหนเป็นของตัวเอง และยังไม่ยอมเป็นพวกกับตระกูลใดทั้งสิ้น คนในตระกูลของพวกเขาตั้งแต่โบราณนานมาก็ล้วนไม่สูง อีกทั้งยังมีใบหน้าที่ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ยังดูอ่อนเยาว์อยู่เช่นเดิม ถึงแม้จะบอกว่าลักษณะเช่นนี้เป็นสิ่งที่ คนไม่อยากแก่มากมายปรารถนาจะมีเป็นอย่างยิ่ง แต่อาจเป็นเพราะสวรรค์ให้ใบหน้าที่อ่อนเยาว์แก่พวกเขา ดังนั้นจึงตัดอายุขัยของพวกเขาไปเกินครึ่ง คนตระกูลหวาวาตั้งแต่อดีต มาจนถึงวันนี้ล้วนมีอายุไม่เกิน สามสิบห้า ปี อีกทั้งส่วนใหญ่เมื่ออายุถึง สามสิบ ปีแล้ว ผ่านไปไม่นานแค่ระยะสั้นๆ ภายในสามวันก็จะแก่ขึ้นอย่างรวดเร็วจนในที่สุดก็ตายไป การที่มีอายุขัยเพียงเกือบครึ่งหนึ่งของคนทั่วไป ทำให้พวกเขาไม่อาจอยู่รอดได้ คนในตระกูลสับเปลี่ยนกันขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงเลือกที่จะใช้ชีวิตอันสั้นนี้ไปกับการพเนจร หนึ่งเพราะว่าอายุขัยสั้นมาก ไม่เหมือนคนปกติที่มีเวลามากพอให้ ออกไปดูโลกอันรุ่งเรืองงดงาม พวกเขาทำได้เพียงเดินต่อไปเพื่อชมดูทุกอย่างรอบกาย โดยไม่หยุดพักถึงจะเทียบเท่ากับชีวิตผู้อื่นหนึ่งชีวิต สอง เพราะพวกเขาหวังหวังมาตลอดว่าจะสามารถ ค้นพบหมอเทวดาที่สามารถรักษาพวกเขาได้ อย่างไรเสียก็ไม่มีผู้ใดยินดีนั่งรอความความตายหรอก พวกเขาท่องเที่ยวพเนจรไปทั่วทุกซอกมุมของแผ่นดินใหญ่ เพราะใบหน้าที่ไม่เป็นผู้ใหญ่นี้ จึงทำให้ถูกเหยียดหยามนับครั้งไม่ถ้วน แต่ก็อาศัยหน้าตาที่ไร้พิษภัยนี้หลอกผู้คนไปนับไม่ถ้วนเช่นกัน ตระกูลหวาวาสืบทอดมาจนถึงวันนี้ ล้วนไม่เคยเหลือร่องรอยอะไรเอาไว้บนแผ่นดินใหญ่นี้เลย เพราะพวกเขามักจะอยู่ที่หนึ่งไม่นานสักพักก็เปลี่ยนไปที่อื่น พวกเขาก็เคยอยู่กับที่เป็นเวลานานๆ แต่คนรอบตัวกลับค้นพบว่าหน้าตา ของพวกเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปเลย เมื่อเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่รู้จัก มนุษย์มักจะคาดเดาไปในทางชั่วร้ายอย่างที่สุด และต้องการกำจัดออกไป มักเป็นเช่นนี้อยู่เสมอ ปีศาจ สองคำนี้ในที่สุดก็กลายมาเป็นป้ายชื่อของพวกเขา พวกเขาไม่ได้ถูกปฏิบัติเช่นนี้ด้วยแค่เพียงครั้งสองครั้ง พอหลายครั้งเข้า พวกเขาก็ไม่คิดจะปฏิบัติต่อโลกใบนี้อย่างมีเมตตาอีกต่อไป ตระกูลหวาวาไม่มีวรยุทธ์อะไรที่ควรค่า แก่การถ่ายทอดหรือได้รับการยอมรับ หมัดมวยธรรมดา วรยุทธ์ก็ธรรมดา ในตระกูลมักจะมีกันอยู่แค่สิบกว่าคน แต่สิบกว่าคนนี้กลับไม่ได้เรียนวรยุทธ์เดียวกันเลย คนนี้ ฝึกกระบี่ คนนั้นฝึกดาบ แล้วยังมีอาวุธลับ วิชาหมัด เป็นต้น มากมายหลายอย่าง ไม่มีวิชาที่สืบทอดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของตระกูล ไม่ได้รับการสืบทอดวรยุทธ์เฉพาะของตระกูล ตระกูลเช่นนี้จะแตกต่างจากคนทั่วไปที่เป็นวรยุทธ์นิดหน่อยได้อย่างไร ยิ่งรวมกับพวกเขาเอาแต่พเนจรไปทั่ว ไม่มีผู้ใดสนิทสนมและรู้จักพวกเขาอย่างแท้จริง นี่จึงทำให้พวกเขาที่เคยสร้างความตกตะลึงไปทั่ว อยู่พักหนึ่งได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยภายในเวลาไม่นาน ตั้งแต่ตอนที่จิงเหวินซานวางแผนจะจัดงานประลองยุทธขึ้นมา จิงฝานก็ได้สืบรู้จนหมดแล้วว่าเขาต้องการจะทำอะไร ทุกการเคลื่อนไหวของจิงเหวินซานนั้นเขาก็รู้เป็นอย่างดี ว้าวาจิว ตระกูลเล็กๆ ไม่โดดเด่นที่ไม่มีผู้ใดรู้จักนี้ไม่ได้ ไร้ความสามารถไปหมดเสียทีเดียว ภายใต้วรยุทธ์สเปสปานั้นแอบซ่อน ไปด้วยความสามารถของพวกเขาที่ได้สืบทอดต่อกันมา พิษกู่ กู่ คือการใส่สัตว์พิษชนิดต่างๆ ลงไปในไหลและให้สัตว์เหล่านั้น กินกันเองจนกว่าจะเหลือรอดตัวสุดท้าย ซึ่งเชื่อว่าจะมีพิษร้ายแรงที่สุด การประลองครั้งนี้ ถึงแม้จิงเหวินซานจะไม่ได้ตั้งใจ ให้เขาพบกับตระกูลหวาวาจิวทุกรอบ แต่อย่างน้อยก็เตรียมการไว้มากกว่าสามคน ในบรรดาคนเหล่านี้ คนที่เก่งกาจที่สุดก็คือพี่ใหญ่สุดในกลุ่มวาวาจิว ต้าหวา คนผู้นี้อายุใกล้สามสิบแล้ว ตามที่มีการสืบทอดกันมาในตระกูล อย่างมากก็มีชีวิตอยู่ได้อีกไม่เกิน ห้าถึงหก ปี ไม่มีผู้ใดไม่รักชีวิต นั่งนับนิ้วรอวันตายของตัวเองถือเป็นเรื่องที่ทุกข์ทรมานอย่างยิ่ง บรรพบุรุษของพวกหวาวาจิวเองก็เคยมาให้ตระกูลจิงรักษาให้ แต่น่าเสียดายที่อาการป่วยของตระกูล พวกเขาก็เหมือนกับโรคปวดหัวใจของเทพธิดาดอกมู่จิน ตระกูลจิงเองก็ไม่มีวิธีเช่นกัน จิงเหวินซานสัญญาว่าจะใช้หมอทั้งหมดของตระกูลจิง พยายามอย่างถึงที่สุดเพื่อรักษาโรคของเขา ต่อให้จะไม่สามารถมีชีวิตยืนยาวได้เป็นร้อยปี แต่ก็ยังมีความหวังที่จะมีชีวิตยืนยาวขึ้นอีกสักหน่อย ในขณะเดียวกันหวาหวาจิวต้องส่งคนในตระกูลมาร่วมงานประลอง และใช้วิชาพิษทำให้จิงฝานกลายเป็นบ้าให้ได้ ตระกูลจิงเป็นตระกูลหมอยา วิทย์ หาแพทย์และทักษะเรื่องยาของจิงฝานนั้น ยิ่งไม่มีผู้ใดในตระกูลจิงเทียบได้ การจะวางยาเขานั้นจึงแทบเป็นไปไม่ได้ แต่ครั้นจะใช้วรยุทธ์เอาชนะเขา จิงเหวินซานก็ไม่อาจรับประกันได้ อีกอย่างจิงเคยยังเอาข่าวร้ายที่ว่าวรยุทธ์ของจิงฝานเหนือกว่าเขามาบอกอีก โชคดีที่ก่อนหน้านี้เขาเคยคบค้ากับพวกหวาวาจิวมาก่อน พวกเขามีครบทั้งสองอย่าง เป็นแผนจัดการจิงฝานที่เหมาะสมจริงๆ วิชาพิษของตระกูลหวาวานั้นมีหลายชนิด ส่วนใหญ่มักเป็นชนิดที่ให้ตัวแมลงพิษเข้าไปในตัวคน ทำให้แมลงเคลื่อนไหวอยู่ภายในแล้วควบคุม แมลงพิษให้กระทำการในตัวคนได้ตามความต้องการ พวกเขามีวิธีในการเลี้ยงกู่พิษเป็นพิเศษ เมื่อรอจนมันโตแล้วก็จะใช้ยาสมุนไพร บางอย่างทำให้มันกลายเป็นสิ่งมีชีวิตแห้งๆ ขนาดเล็กสีเหลืองดินที่มีขนาดพอๆ กับเข็มเท่านั้น แค่มันสัมผัสเข้ากับเนื้อหนังก็จะแทรกซึมชอนชัยเข้าไปในร่างกาย ดื่มกินเลือดมนุษย์ แล้วคืนร่างขยายใหญ่กลับไปดังเดิมอย่างรวดเร็ว ตอนที่เริ่มประลอง วาวาชีพยายามเข้ามาประชิดตัวอาวรานอยู่พักหนึ่ง และก็สาดแมลงกู่หลายตัวลงไปบนร่างของอาวราน แน่นอนต่อให้เจ้าพวกนี้จะเข้าไปในร่างอาวรานไม่ได้ ตอนหลังเขาก็ยังมีโอกาสเข้าใกล้อาวรานอีกมาก หรือไม่ก็หาวิธีอื่นให้แมลงกู่พวกนี้เข้าใกล้อาวรานให้ได้ ในตอนนี้หน้าตาของพวกเขาก็คือแต้มต่อ เพราะทำให้คนสามารถลดการป้องกันลงได้ ภายหลังในระหว่างการประลอง วาวาชีก็สาดแมลงกู่เข้าใส่เกือบร้อยตัว รวมถึงพวกอาวุธลับของเขาที่มีไว้ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากเจ้าแมลงกู่นี้ แถมบนอาวุธลับก็ยังมีมันอยู่ด้วย ถึงแม้จะไม่รู้ว่าเหตุใดถึงเปลี่ยนจากนายน้อยตระกูลจริง ตามที่พี่ชายบอกมาเป็นอาวหราน แต่เพื่อความแน่ใจ วาวาชีจึงลงมือด้วยทั้งนั้น เมื่อประลองมาถึงตอนนี้ วาวาชีเชื่อว่านอกเสียจากคู่ต่อสู้ของเขาจะเป็นเทพเซียน ไม่เช่นนั้นคงยากที่จะหลบหลีกเจ้าสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่ยากจะป้องกันนี้ได้ บอกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆจริงๆ แมลงกู่ของตระกูลหวาหวาตัวไม่ใหญ่ ต่อให้จะขยายร่างกลับมาเช่นเดิม ก็ยังมีขนาดแค่ประมาณก้นเข็มสองสามเล่มเท่านั้น คนที่โดนกู่เข้าไปยิ่งโดนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งง่ายต่อการควบคุม ปกติแล้วเมื่อคนโดนแมลงกู่แรก เริ่มจะไม่มีความผิดปกติใดๆ ขอแค่ผู้ควบคุมกู่ปรากฏตัวขึ้น ก็จะเชื่อฟังแต่คำสั่งเขาเท่านั้น ถึงขนาดยอมให้คนฆ่าแกงได้ตามใจชอบ วาวาชีรู้ว่าเขายังไม่มีความสามารถเช่นพี่ชาย ที่ น่าสามารถควบคุมแมลงกู่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ อีกทั้งแมลงกู่ที่เขาสาดใส่ล้วนเป็น กู่บ้า ส่วนใหญ่จะมีอาการปวดหัวจนทนไม่ไหว เหตุใดถึงไปกดหน้าอกแทนได้ ตอนที่จิงฝานไปถึงตรงหน้าของอาวหราน อาวหรานแม้แต่คุกเข่าก็ไม่ไหวแล้ว จิงฝานเพิ่งจะสัมผัสโดนเขา เขาก็ล้มลงในอ้อมแขนของจิงฝานทันที มืออันซีดขาวขยุ่มเสื้อบริเวณหน้าอก อย่างรุนแรงจนเห็นข้อกระดูกชัดเจน ฟันก็ขบริมฝีปากอย่างรุนแรง เพียงครู่เดียวก็มีเลือดแดงฉานไหลซึมออกมา ย้อมริมฝีปากอันขาวซีดยิ่งทำให้ดูอ่อนแอ เหงื่อบนหน้าผากชื้นไรผม ดูน่าสงสารเป็นอย่างยิ่ง มือของจิงฝานสั่นน้อยๆ เขาได้ยินมาว่าจิงเหวินซานต้องการให้เขากลายเป็นบ้า ไม่ได้ต้องการให้เขาตาย อีกทั้งแมลงกู่ทั้งหมดตอนที่เข้าใกล้อ่าวหราน ก็ล้วนถูกเขาทำให้สลายกลายเป็นเถ้าไปแล้ว เขามั่นใจว่าไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียว แล้วเหตุใดยังเป็นเช่นนี้อีก วาวาชีน่าจะไม่มีปัญญาควบคุมแมลงกู่นี่ ตอนที่เขาได้ยินอาวหรานพูดถึง วาวาจิวนั้นก็รู้สึกใจสั่นสะท้าน แต่สิ่งที่ทำให้เขาไม่อยากจะเชื่อยิ่งกว่าก็คือ ในสถานการณ์ที่ยังไม่รู้จักวาวาจิวเลยนั้น คนผู้นี้ยังขอแลกแท่งไม้กับเขา เพื่อไปเผชิญหน้ากับอันตรายที่ใหม่ ไม่รู้จักแทนเขา ที่เขามาสายก็เพราะไปสืบข่าวมาหรือ เขารู้ว่าจิงเหวินซานจะส่งวาวาจิวมาทำร้ายเขาเช่นนั้นหรือ เหตุใดจึงเอาอันตรายทั้งหมดมาไว้ที่ตัวเองโดยไม่พูดอะไรสักคำ ในสมองของจิงฝานรู้สึกสับสนวุ่นวาย อารมณ์หลากหลายมากมายตีกันไปหมด แต่ความสามารถของเขายังดีอยู่จึงยื่นมือไปจับข้อมืออาวหราน นิ้วแนบชิดไปกับชีพจรของเขา ตึก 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 ชีพจรเต้นเร็วมาก แต่ก็ราวกับเต้นอย่างบ้าคลั่งหลังวิ่งเสร็จ ไม่มีความผิดปกติอย่างอื่น ดูแข็งแรงดี จิงฝานรู้สึกแผ่นหลังเย็นวาบ แข็งค้างไปทั้งร่าง ความสนใจของทุกคนถูกอาวหรานดึงดูดไป จึงมองไม่เห็นแววตาอันแปลกประหลาด และร่างกายที่แข็งค้างของจิงฝาน เหยียนเฟิงเกอไม่รอจิงฝานจับชีพจรเสร็จ ดึงมืออีกข้างของอาวหรานที่ขยุ่มหน้าอก อยู่ออกมาแล้วเอาฝ่ามือของตนแนบเข้าไป จากนั้นถ่ายทอดกำลังภายในอย่างไม่หยุดพัก ราวกับไม่ต้องการชีวิตแล้วให้แก่อาวหราน แต่ก็ไม่เห็นว่าจะดีขึ้นแม้แต่น้อย จิงจือกับจิงเซียงร้อนรนเป็นอย่างยิ่ง แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ มือไม้ทำอะไรไม่ถูกอยากเข้าใกล้อาวหราน แต่ก็ไม่กล้า จิงเซียงหันศีรษะไปมองจิงฝาน น้ำเสียงสั่นไหวอยู่หลายส่วน พี่ เป็นอย่างไรบ้าง ตรวจเจออะไรหรือ อ่ะไม่ จิงฝานถูกคำว่า พี่ ทำให้ตกใจจนดึงสติกลับมา แผ่นหลังสั่นเล็กน้อย เนิ่นนานเขาจึงสูดหายใจเข้าลึกๆ น้ำเสียงแหบต่ำยากต่อการคาดเดา ชีพ ชีพจรเต้นเร็วมาก แต่ไม่มีความผิดปกติใดๆ ทุกคนมีสีหน้าอึ้งค้าง รูม่านตาของจิงจือหดลงอย่างรุนแรงราวกับคิดอะไรออก เช่น เช่นนั้น กับครั้งที่แล้วก็ เหมือนกันเลยน่าสิ เหยียนเฟิงเกอหันหน้ามาอย่างรุนแรง ครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วอะไร ยังไม่ทันให้จิงจือได้อธิบาย อาวหรานก็ไออย่างรุนแรงออกมาสองที เมื่อไอแล้วก็รู้สึกดีขึ้นมาก แววตาที่ถูกความเจ็บปวดบดบังคู่นั้นค่อยๆ มีประกายขึ้นเล็กน้อย สว่างไสวแต่ก็บอบบางอ่อนแอดึงดูดผู้คน เทียบกับความเจ็บปวดครั้งที่แล้วที่มีมาเพียงครู่เดียว ครั้งนี้กลับนานกว่าเดิมถึงสิบกว่าวิและเจ็บมากกว่าครั้งก่อน ยังเป็นความรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบและกดไว้เช่นเดิม เจ็บจนมองเห็นทุกอย่างเป็นสีขาวโพลน แต่สมองกลับชัดเจน อยากจะเป็นลมแต่ก็เป็นลมไม่ได้ หลังจากที่มองเห็นทุกอย่างกลับมาชัดเจนดังเดิม อาวหรานก็พยายามฝืนลุกขึ้นนั่ง แต่สิ่งที่หลงเหลืออยู่หลังจากความเจ็บปวด คือทำให้เขาอ่อนปวกเปียก ทำได้เพียงล้มลงไปในอ้อมแขนของจิงฝานอีกครั้ง มือทั้งสองข้างของเขาถูกจิงฝาน กับเหยียนเฟิงเกอจับไว้คนละข้าง มือเรียวบางขาวซีดทั้งคู่สั่นน้อยๆ อย่างเย็นเฉียบ สีหน้าที่เหมือนน้ำแข็งเย็นเยือกก็อยู่เสมอ ของเหยียนเฟิงเกอในที่สุดก็แตกร้าว เต็มไปด้วยความร้อนรน มือยังคงถ่ายทอดลมปราณให้อาวหรานอย่างเอาเป็นเอาตาย ปากก็เอาแต่พึมพำซ้ำไปซ้ำมาว่า ศิษย์น้อง ตั้งแต่ที่ตระกูลอาวเกิดเรื่องขึ้นแล้ว ได้มาพบกับศิษย์น้องผู้นี้อีกครั้ง เหยียนเฟิงเกอก็พบว่าเขาเปลี่ยนไปมาก นิสัยที่ไม่ดีเช่นเมื่อก่อนไม่เหลืออยู่เลยแม้แต่อย่างเดียว เมื่อก่อนเขาดูถูกอาวหรานมาโดยตลอด แต่อย่างไรเสียก็เป็นลูกชายของพ่อบุญธรรม เขาจึงยินดียอมโอนอ่อนให้เขา ดูแลเขาเพื่อให้เขาปลอดภัยไปทั้งชีวิต แต่ทว่าเมื่อได้มาพบกันอีกครั้งกลับตาลปัตรจากที่เขาคิดไปมาก ทุกอย่างล้วนเป็นอาวหรานที่ดูแลเขา เรื่องต่างๆก็ล้วนมองการไกลยิ่งกว่าเขา เหยียนเฟิงเกอถึงกับคิดว่าบางครั้งเขาก็คล้ายกับพ่อบุญธรรม ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ ท่าทางราวกับผู้อาวุโส เห็นเขาเป็นเด็กน้อย ไม่ว่าเรื่องอะไรล้วนคิดอย่างรอบคอบ แต่กลับไม่แสดงออกมา ภายนอกมักจะหัวเราะสนุกสนานเหมือนไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น เหยียนเฟิงเกอไม่เคยยินดีจะทำเรื่องน่ากระดากอาย และเขาเองก็รู้ว่าอาวหรานต้องไม่อยาก ให้เขาทำตัวกระดากอายแล้วพูดคำว่า ขอบคุณ แน่ แต่ในใจเขาได้นับศิษย์น้องผู้นี้เป็นดั่งน้องชายแท้ๆ เรียบร้อยแล้ว และเขาก็อยากจะใช้ทั้งกายและใจปกป้องดูแลเขา มือที่กุมไว้เย็นเฉียบ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะแรงสั่นค่อนข้างแรง หรือเป็นเพราะตัวเหยียนเฟิงเกอกังวลจนสั่นไปด้วย เขารู้สึกว่าแทบจะกุมไว้ไม่อยู่แล้ว อาวรานเห็นคนรอบตัววิตกกังวลก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้ หลังจากความเจ็บปวดหายไปแล้วก็รู้สึกสบายขึ้นเป็นอย่างมาก ถึงจะยังมีความหวาดกลัวอยู่ก็ตาม เอาละ อย่าทำสีหน้าอมทุกข์กันอีกเลย ข้าไม่เป็นไรแล้ว ไม่เจ็บแล้ว มือของจิงฝานที่ประคองหลังเขาอยู่หดกลับไปทันใด อาวหรานไม่ทันระวัง เกือบจะหงายหลังลงไปแล้ว โชคดีที่จิงฝานรู้สึกตัวกลับมาแล้วรีบโอบเขา เข้ามาไว้ในอ้อมแขนอีกครั้ง อาวหรานคิ้วกระตุก มือยังถูกจับอยู่จึงทำได้เพียงออกแรงใช้ศีรษะ ที่ซบอยู่ที่อกจิงฝอ หานอโขกเข้าไปอย่างแรง ด้วยสีหน้าตัดพ้อ ถึงจะไม่เจ็บแล้ว แต่อย่างน้อยเจ้าประคองแล้วก็ประคองให้ถึงที่สุดสิ ปล่อยมือกระทันหันแบบนี้ได้อย่างไร จิงเซียงเห็นเขายังล้อเล่นได้อยู่อีกก็กดหน้าผากเขาแรงๆ เจ้าทำให้ข้าตกใจแทบตาย อาวหรานยังคิดจะล้อเล่นอีก แต่เมื่อเห็นว่าในดวงตาของจิงเซียงมีน้ำตารื้นแล้วก็อดสถานใจไม่ได้ รีบทำท่าทางจริงจังขึ้น จริงๆแล้วไม่เป็นอะไรมากหรอก ก็แค่จู่ๆหัวใจก็เจ็บขึ้นมาพักหนึ่ง ตอนนี้หายแล้วจริงๆ จิงจือขมวดคิ้ว เจ็บแบบครั้งที่แล้วหรือ อาวหรานพยักหน้า จิงจือมีสีหน้าหนักอึ้ง รู้สึกเหมือนจะนานกว่าครั้งที่แล้วอยู่สักหน่อย เหยียนเฟิงเกอแววตาหม่นหมอง เมื่อก่อนก็เคยเป็นเช่นนี้หรือ อาวหรานยังไม่ทันตอบ จิงจือก็พยักหน้า ครั้งที่แล้วคือตอนอยู่ที่โรงเรียน แต่ดูไม่สาหัสเท่านี้ อาวหรานรู้สึกดีขึ้นมากแล้ว จึงคิดอยากจะลุกขึ้นนั่งตรงๆ แต่กลับพบว่าถูกจิงฝานโอบไว้อย่างแนบแน่นในอ้อมแขน พยายามดึงดันอยู่พักหนึ่งก็ไม่หลุดจึงอดถอนหายใจไม่ได้ คาดว่าคนผู้นี้คงยังดึงสติกลับมาไม่ได้ พอดีเลย พิงเขาก็สบายดี ชายชาตรีผู้ไม่เคยคิดเปลี่ยนแนวอย่างอาวหราน กลับขยับตัวหาที่พิงอย่างสบาย ผ่อนคลายทิ้งร่างลงไปพิงเขาอย่างมั่นคง โดยไม่รู้ว่าคนที่ถูกพิงแข็งค้างไปทั้งร่างแล้ว ศิษย์พี่ ท่านไม่ต้องถ่ายลมปราณให้ข้าแล้ว ตอนนี้ข้าดีขึ้นมากแล้ว เหยียนเฟิงเกอเห็นว่าสีหน้าเขาดีขึ้นมากแล้วจริงๆ จึงค่อยๆถอนมือออก จิงฝานยังคงร่างแข็งค้างอยู่เช่นเดิม เขาเคยอุ้มอาวหรานมาหลายครั้งแล้ว เมื่อก่อนนั้นแทบจะทนไม่บดขยี้กระดูกของคนผู้นี้ไม่ไหว ทำให้เขาเจ็บปวดจนไม่อยากอยู่ จะอยู่ก็ไม่ได้ จะตายก็ไม่ได้ ตอนที่อุ้มเขานั้น เขาใช้ความอดทนอย่างที่สุด เพื่อจะได้ไม่ทำให้เขาเลือดสาดตรงนั้น ภายหลังมากลับไม่เหมือนเดิมแล้ว ครั้งที่เขาถูกจิ่งเซิงวางยาและตอนที่อุ้มเขาไว้ ในใจมีความรู้สึกแปลกประหลาด เป็นความคับแค้นกับความรู้สึกประหลาด อื่นผสมปนเปเข้าด้วยกัน ไม่มีความคิดอยากจะทำให้เลือดสาดแต่อย่างใด เขารู้สึกแม้กระทั่งว่าอยากจะอุ้มให้นานกว่านี้ ครั้งนี้เขาโอบคนคนนี้ไว้ คนผู้นี้ปล่อยกายทั้งร่างลงบนร่างเขา ดูนุ่มนิ่มอ่อนแอ ชื้นเหงื่อเย็นน้อยๆ ร่างกายภายในอ้อมแขนของเขาดูบอบบางอย่างชัดเจน แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้เขาใจสั่นมากยิ่งกว่า ก็คือความเชื่อใจและพึ่งพิงอย่างเต็มที่นี้ ราวกับเชื่อใจเต็มร้อยและวางใจผู้อื่น อะ ยังไม่คิดจะป้องกันตัวเลยสักนิด เวทีประลองทุกที่มีความสูงประมาณครึ่งตัวคน พวกจิงฟาล้วนเป็นผู้ฝึกวรยุทธ์ กระโดดแค่ทีเดียวก็ขึ้นไปได้อย่างสบาย อินซีเหมิงซึ่งไม่มีวรยุทธ์ทำได้เพียงวนไป ที่บันไดแล้วรีบวิ่งขึ้นไปอย่างร้อนรน ตอนที่ขึ้นมาถึงนั้น คนอื่นๆได้ล้อมตัวอาวหรานไว้จนมิดแล้ว อินซีเหมิงจึงทำได้เพียงยืนเยื้องไปทางด้านหลัง นางเองก็รู้ว่าตัวเองไม่เป็นทั้งวรยุทธ์และวิชาแพทย์ ถึงเข้าไปก็คงช่วยอะไรไม่ได้ ทำได้เพียงมองดูอย่างร้อนรน ไม่กล้าต่อบทสนทนา ตอนนี้เห็นว่าบรรยากาศเริ่มดีขึ้นมาบ้างแล้ว จึงอดถามอย่างกังวลไม่ได้ว่า คุณชายอาวท่านป่วยหรือ ตอนนี้จิ่งเซียงถึงเพิ่งมองเห็นนาง ความกังวลในน้ำเสียงยังไม่ลดลง ตอนนี้ยังไม่รู้ อาวหรานไม่อาจทนมองสีหน้าอมทุกข์เช่นนี้ ของนางได้จึงดึงแขนที่ถูกเหยียนเฟิงเกอร์กุมไว้ออกแล้วลูบหัวจิงเซียง เจ้าจะทุกข์ใจไปทำไม ตระกูลจิงมีหมอเทวดามากถึงเพียงนี้ จะรักษาข้าไม่ได้เชียวหรือ อีกอย่างก็ไม่ได้สาหัสเท่าไหร่ อาจเป็นเพราะได้รับบาดเจ็บตอนอยู่ที่ตระกูลอาวจึงยังไม่หายดี เป็นผลสืบเนื่องจากอาการบาดเจ็บนั่นแหละ จิงเซียงกัดริมฝีปาก เรื่องนานเท่าไหร่แล้ว ผลสืบเนื่อง นี่มาช้าเกินไปแล้วกระมัง อาวหรานหัวเราะฮ่าฮ่า ตีจิงเซียงเบาๆอย่างไม่ใส่ใจ และหาได้สนใจที่ตัวเองทิ้งตัวลงบนตัวผู้อื่น ตั้งครึ่งตัวสักนิดไม่ แถมยังพูดอีกว่า กลัวอันใด ไม่ใช่ว่ายังมีพี่เจ้าอยู่หรือ ถ้าเขารักษาข้าไม่ได้ ข้าก็จะทำตัวติดกับเขาไม่ปล่อย ฉายา อัจฉริยะ ของเขาจะถูกเรียกเสียเปล่าไม่ได้ ข้าต้องให้โอกาสเขาได้แสดงฝีมือ พูดแล้วยังทำสีหน้าเหมือนป่วยเป็นโรคมสอง แสดงออกทางสีหน้าว่า เจ้าต้องสู้นะ กลุ่มเราต้องการเจ้า ทำให้ทั้งจิงเซียงและอินซีเหมิงหัวเราะออกมา แขนข้างที่อบอาวหรานอยู่ของจิงฝานสั่นเล็กน้อย หัวใจเหมือนถูกอะไรบางอย่างตีขึ้นลงรอบหนึ่ง รู้สึกทรมานอย่างที่สุด แผ่นหลังของอาวหรานแนบอยู่กับแขน เขาจึงรับรู้ได้ถึงอาการสั่นสะท้านของจิงฝาน ในใจอดรู้สึกหม่นหมองลงไปไม่ได้ หากเป็นเพราะร่างนี้ของตัวเองที่ควรจะตายไปแล้ว แต่ยังฝืนมีชีวิตอยู่ต่อไป การที่เปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่องมากาย จึงต้องได้รับการลงโทษจากกฎเช่นนี้ เช่นนั้นแม้แต่จิงฝานเองก็คงรักษาไม่ได้กระมัง อาการเจ็บหัวใจของตนนี้ จริงๆ แล้วเกิดขึ้นได้อย่างไร เอาร้านทางด้านนี้มีบางอย่างเกิดขึ้น จิงเหวินซานที่อยู่บนเวทีเองก็ฮอร้อนรน เดิมทีการแอบควบคุมทำอะไรไม่ดีลับหลังนี้ ก็ทำให้เขาร้อนตัวมากอยู่แล้ว กลับไม่คิดว่าจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้น ไม่พออาวหรานยังล้มลงไปบนพื้นอีก ถึงแม้จะบอกว่าแค่คนตัวเล็กๆ ตายไปสักคนไม่ได้สำคัญอะไร แต่ท่ามกลางสายตาผู้คนเช่นนี้ หากสืบได้เรื่องอะไรขึ้นมา เช่นนั้นเขาคงต้องกินไม่หมด ใส่ห่อกลับไปแล้ว กินไม่หมดใส่ห่อกลับไป เปรียบเทียบถึงการทำเรื่องไม่ดี แล้วสุดท้ายก็ไม่อาจรับผลที่ตามมาไหว เขาไม่กล้าฝากผู้อื่นไปจึงรีบแจ้งต่อจิงเฟิงกัว แล้วรีบวิ่งลงมาอย่างเร่งรีบ โชคดีที่ตอนนี้จิงเฟิงกัวกำลังสงสัยในตัวอาวรานอยู่พอดี จึงไม่พูดอะไร ตอนที่จิงเหวินซานลงมานั้น อาวรานก็ดีขึ้นมากแล้ว แต่พอเห็นคนที่ต้องการจะเอาชีวิตตัวเอง มองมาด้วยสีหน้าห่วงกังวลแล้วก็รู้สึก ราวกับกินอุจจาระเข้าไปก็ไม่ปาน เดิมที่จิงเหวินซานเห็นอาวรานเหมือนจะอาการดีขึ้นแล้ว แต่พอเห็นตัวเองก็มีสีหน้าเหมือนจะตาย คาที่อย่างไรอย่างนั้นก็รู้สึกร้อนใจเป็นอย่างยิ่ง ไม่ใช่ว่าเจ้าวาวาชีที่ควบคุมกู ไม่ได้ผู้นี้จะพูดอะไรที่ไม่สมควรออกไปหรอกกระมัง จิงเหวินซานหัวเราะออกมาสองที เสแสร้งกังวล เกิดอะไรขึ้น หรือว่าบาดเจ็บแล้ว พูดจบยังหันหน้าไปมองวาวาชี แค่ประมือกันเท่านั้น จำไว้ว่าห้ามทำร้ายผู้อื่นถึงชีวิต ตั้งแต่ที่วาวาชีถูกจิงเซียงผลักจนล้มเขาก็เริ่มลนลานแล้ว โชคดีที่เขาไม่ได้ละเลยคำพูดเพียงไม่กี่ประโยคนั้นของพวกจิงจือ จึงรู้ชัดว่าอาวหรานไม่ได้เป็นเช่นนี้เป็นครั้งแรก คิดว่าคงไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเขา อีกอย่างวาวาชีเองก็คุ้นเคยกับแมลงกูตระกูลตัวเองเป็นอย่างดี เขาไม่ ไม่มีทางสาดกูพลาดแน่นอน เมื่อรู้ว่าไม่เกี่ยวกับตัวเอง วาวาชีก็รีบใช้รูปลักษณ์ของตนให้เป็นประโยชน์อย่างเต็มที่ ใบหน้าเล็กๆ นั้นแฝงไปด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจกับความไม่อยากจะเชื่อ ไม่ใช่ข้า เมื่อกี้พวกเขาเพิ่งพูดกันว่าเขาไม่ได้เป็นเช่นนี้ครั้งแรก อีกอย่างอาวุธลับของข้าล้วนไม่โดนเขาเลย ไม่เกี่ยวกับข้า น่าเสียดายที่น้ำเสียงไม่ค่อยเข้ากับใบหน้าสักเท่าไหร่ จากนั้นจิงเหวินซานก็ใจกล้าขึ้นมาทันที หากเกี่ยวข้องกับวาวาชี เขาก็ต้องคิดหาวิธีปกป้องวาวาชี อย่างไรเสียพวกเขาสองคนก็เป็นตั๊กแตน บนเชือกเส้นเดียวกัน เป็นตั๊กแตนบนเชือกเส้นเดียวกัน เปรียบเทียบกับคนสองคนที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ผู้ใดก็อย่าได้คิดผลักความรับผิดชอบออกจากตัว ทั้งสี่ทิศต่างเงียบสงัด จิงเหวินซานที่มั่นใจขึ้นแล้ว แม้แต่ความเป็นห่วงจอมปลอมก็คร้านจะแสดงอีก ในเมื่อหลานอาวเป็นเช่นนี้มาตั้งแต่แรก ก็หวังว่าจะไม่มาร่วมกิจกรรมที่อันตรายเช่นนี้อีก จะได้ไม่ทำให้ตัวเองบาดเจ็บ แล้วยังทำให้ผู้อื่นลำบากไปด้วย พูดจบก็กวาดสายตาไปยังจิงฟานที่หนึ่ง แล้วจึงกลับมาที่อ่าวหราน ในสายตาแฝงแววเกลียดชังและดูถูก หลานข้านี้มีวิชาแพทย์ยอดเยี่ยม พอดีเจ้าเองก็สนิทกับเขา ให้เขาช่วยรักษาเจ้าแล้วกัน การประลองรอบหลัง หลานอาวก็เอาเวลาไปรักษาตัวเถิด อย่าให้เกิดเรื่องขึ้นอีก อาวหรานมุมปากกระตุก หมดคำจะพูดอย่างสิ้นเชิง คนผู้นี้ไม่มีลักษณะท่าทางอันดีของคนที่เติบโต มาในตระกูลหมอเลยแม้แต่น้อย เปลี่ยนสีหน้าเร็วเกินไปแล้ว จิงเซียงเห็นอาวหรานถูกริบสิทธิ์ในการประลองไปเสียเฉยๆ ก็โกรธขึ้นมาทันใด ลุกพรวดขึ้น ท่านลุง อาวหรานยังไม่แพ้เสียหน่อย เจ้าเตี้ยนั่นสู้เขาไม่ได้ด้วยซ้ำ เจ้าเตี้ย ถูกแทงใจดำอย่างร้ายแรง จิงเหวินซานหาได้สนใจไม่ หัวเราะเสียงเย็นออกมาทีหนึ่งราวกับคิดว่าจิงเซียงเป็นแค่เด็กเล็กๆ ที่โวยวายอย่างไร้เหตุผล ในน้ำเสียงมี ความเข้มงวดและเย้ยหยัน ข้าก็อยากให้หลานอาวแข่ง แต่ร่างกายของหลานอาวจะไหวหรือ นี่ก็แค่คำแนะนำของข้าในฐานะหมอเท่านั้น อาวหรานเห็นจิงเซียงโกรธจนตาแดง จึงรีบใช้แรงหยัดกายขึ้นจากอ้อมแขนของจิงฝาน กระตุกชายเสื้อจิงเซียงแล้วส่งสายตาไปทางจิงเหวินซาน พูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาอยู่หลายส่วน ท่านลุงวางใจ ร่างกายข้าข้าย่อมรู้ดี ในเมื่อการแข่งขันยังไม่รู้ผลแพ้ชนะ เช่นนั้นก็ยังสามารถจัดประลองต่อไปได้ เกี่ยวกับที่ว่าข้าจะทนได้หรือไม่นั้นก็เป็นเรื่องของข้าแล้ว จิงเซียงมีสีหน้าเป็นกังวล จิงเหวินซานถูกแซะกลับก็รู้สึกโกรธขึ้นเล็กน้อย ถลึงตาใส่อาวหรานไปทีหนึ่ง เช่นนั้นหลานอาวก็เชิญตามสบาย แต่ว่า จิงเหวินซานหลุดยิ้ม แต่รอยยิ้มกลับลามไปไม่ถึงดวงตา หากหลานอาวเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีก จะโทษว่าเป็นความผิดผู้อื่นไม่ได้หรอกนะ อาวหรานกำลังคิดจะพูดอะไรกลับถูกจิงฝาน ที่ด้านหลังดึงกลับเข้าไปในอ้อมแขน แผ่นหลังชนเข้ากับหน้าอกของจิงฝาน รู้สึกอุ่นเล็กน้อย ไม่รู้ว่าเป็นความอบอุ่นจากการที่ตัวเองซบเมื่อครู่หรือไม่ ถูกเขากอดเสียเต็มอ้อมแขน อาวหรานอดหันศีรษะไปไม่ได้ มองจิงฝานอย่างสงสัย สายตาของจิงฝานอยู่บนหลังหางของจิงเหวินซาน ในดวงตาไร้อุณหภูมิความอบอุ่นใดๆ ลึกล้ำจนมองไม่เห็นก้น พูดอย่างเคร่งขรึมว่า ไม่ต้องแข่งแล้ว ถอนตัวเสีย อาวหรานแววตาเกิดความสงสัย จิงเซียง ส่วนจิงจือกลับมีสีหน้าร้อนรน เพราะเหตุใด จะให้ยอมแพ้ไปเฉยๆ ได้อย่างไร จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ